สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้อีสานบ้านเฮาสิพามาเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆแบบกินแล้วแซ่บถึงใจ อู๋ไข่ปลา มื้อนี้สิมาเฮ็ดไข่ปลาขาว ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้ไข่ปลาก็อยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้ว เฮาก็คนให้มันเข้ากัน
นี่บ่อูปลาเจ้า
อันใดบ่แม่นก็ตักออกนะ เอาเฉพาะไข่ปลา คนไปคนมาก็ใส่กระบวงบ้านเฮานี่ละกระบวงใหญ่ๆนี่ละ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ให้มันแซ่บให้มันนัว ใส่ชูรสจักหน่อย ให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อม แซ่บว่าซั่นเถาะ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง ไข่ปลาที่ ยังบ่ทันได้ต้มก็มีออกลักษณะกะ สีเหลืองๆออกชมพูออกแดงๆแล้วก็มีสีเลือดจักหน่อย แต่ว่าเมื่อเฮาไปต้มมันสุกแล้วมันสิหอมเป็นตากิน แซ่บอีหลีแซ่บเป็นตาหน่าย
ก็ซอยหอมใส่
อืม ชูรสใส่น้ำปลาใส่ก็ซอยหอมใส่
แค่นั้น
เอาหอมใส่จักสาม
แค่นั้น
อูปลาขาวคือใส่อ่า
หัวครับ นะเบิ่งติล่ะครับเนาะขั้นตอนนี้เป็นการใส่หอม
ชูรสน้ำปลา ใส่หอม
เพื่อให้
อืม
รสชาติมันกลมกล่อม
เฮ็ดง่ายแท้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ให้มันหอมเป็นไข่ปลาที่หอม
อืมเฮ็ดจั่งใดซั้น
จักแล้วเคยแต่กินซื่อๆ
น่ากิน นี่แหละครับเป็นอู๋ไข่ปลา เป็นอู๋ไข่ปลาขาว ปลานี่ก็ได้มาจากหนองเลยครับ อ่าบ่ได้ซื้อมา เป็นปลาธรรมชาติ ถ้าปลาซื้อมานี่มันจะบ่ค่อยแซ่บปานใดดอก แต่ว่าปลาขาวนี่ส่วนมากมันก็สิเป็นปลาจากหนองน้ำบ้านเฮานี่ละ มันบ่ เลี้ยงบ่ค่อยได้ดอกครับ บัดนี้ก็เอาหม้อขึ้นมาตั้งบนเตาที่มีไฟอ่อนๆต้มไข่ปลา
โอ้ต้มมันจนเดือดบ่บัดนี้
ก็เอากระบวงบ้านเฮานี่ล่ะคนไปคนมาให้มันเข้ากันให้รสชาติมันกลมกล่อม ให้น้ำปลาให้ชูรสให้หอมมันเข้ากัน
โอ้พวกไข่ปลาขาวบ่แม่นขี้
อันใดที่มัน บ่แม่นไข่ปลาก็ตักออก ครับเบิ่งติล่ะครับพี่น้อง ต้มให้มันเดือดๆให้มันสุก แล้วมันสิหอมเป็นตากิน
อู๋ไข่ปลาขาว
ระยะเวลาการต้มนี่ก็ประมาณห้าถึงสิบนาที
โอ้ปลาขาวที่ข้อยเอามานั่นบ่ปลาขาวอีจ่อยนั่นบ่
ต้มบ่โดนเพราะว่าไข่ปลาบ่หลาย ใส่ปลากับประมาณ สี่ห้าโตเอาไข่มันออกมา ส่วนขี้มันก็เอาถิ่ม เพราะว่าคันมีขี้มันปนมามันก็สิขมบ่แซ่บ ส่วนไฟที่ใส่ในการต้มก็ ใส่ถ่านถ่านอ่อนๆ บ่ต้องถ่านแห้งและก็การต้มที่แซ่บที่สุดคือให้ต้มจากเตาจากถ่าน มันจะเป็นสูตรบ้านๆสูตรอีสานบ้านเฮาแต่ว่าถ้าเกิดต้มจากอย่างอื่น มันก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่ารสชาติมันมันบ่เป็นบ้านๆ เดือดแล้วครับต้มไปเรื่อยให้มันเดือดนะครับเห็นบ่ครับเดือดร้อน น่าสุกแล้วครับพี่น้อง เมื่อมันสุกนะครับน้ำมันสิบกเบิดนะครับก็สิเห็นเป็นไข่
ไข่ปลาเค็มข้างนอก
ไข่ออกจะเหลืองๆแล้วก็ชมพู
เนี่ยมันสิบ่เป็น
เดี๋ยวนี้กลิ่นหอมแห้งนะครับแต่ว่าพี่น้องเบิ่งจากภาพก็ สิบ่ได้รสชาติดอกแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่หอมแห้งล่ะครับ บาดนี้ก็ตักมาใส่ถ้วยครับนี่แหละครับเป็นอาหารจานเด็ด อู๋ไข่ปลา ไข่ปลาขาวรสแซ่บ อย่าลืมเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามทีมงานอีสานบ้านเฮา เพื่อทีมงานสิได้นำคลิปแบบบ้านๆแบบอีสาน มานำเสนอให้พี่น้องได้ชมกัน